มาทับตีนเจ้าของ <laughs> กราบสบายดี สบายดีเด้อ FC ทุกคนนะคะ บ่ว่าจะอยู่ลาวไทยอยู่ต่างประเทศเด้อ มาพบพ้อกับสาวจิ๋วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวจิ๋วสิต้มกบ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง สิต้มกบสู่พ่อใหญ่กิน มื้อนี้พ่อใหญ่มานะ มื้อนี้พ่อใหญ่อูมาหาพี่น้องเอ้ย ลาวกำลังสีข้าวให้ ผัดไฟดับ สาวจิ๋วลงคลิปแต่เช้า ไฟดับแต่เช้ามื้อนี้นะทุกคน เพราะว่าคันไฟดับแล้วมันบ่มีสัญญาณเด้ สิต้ม เฮ็ดเมนูต้มกบ ต้มกบนาพี่น้อง สิเอาหัวสิงไคใส่หม้อซะก่อน ดังฟืนได้มื้อนี้ ดังฟืน เอาหัวสิงไคแล้วก็เอามะขามน้อยมาใส่ มะขามกะส้มคักๆ ได้ มะขามน้อยอยู่พู้น อยู่กกพู้นพ่อเอ้ย มะขาม อันไฟมันแตกมันโพ่งนะ โพ่งไปเบิด บักสูงๆ มันก็โพ่งขึ้นมาได้อีกแน่ ไปเอามะขามใหม่มาใส่ ตัวนี้มันแห้งนะพ่อเอ้ย เอามะขามมาใส่หม้อ เฮาสิต้มถ่ามันฟด แต่จะสิคั่วกบถ่า พ่อใหญ่เอามะขามกับไปเอาผักขะแยง เอาผักขะแยงมาใส่มันจะหอม ค้างหม้อไว้ถ่าพ่อใหญ่ลาวสิไปเอานะ มา ไปเอาอันมะขามกับผักขะแยงมาใส่ เดี๋ยวเฮาค้างหม้อไว้ถ่าซะก่อน บรรยากาศฝนตกพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกรินเบิดมื้อเลย ตกรินแต่เช้าพี่น้อง แล้วก็ไฟดับพร้อมมื้อนี้นะทุกคน ไฟดับ ฝนตกริน สัญญาณเน็ตก็บ่มีพี่น้องเอ้ย สาวจิ๋วหั้นลงคลิป แล้วก็ว่าสิตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์พี่ดอนก็ไฟดับเนาะ บ่มีสัญญาณเน็ตนะคะ สาวจิ๋วก็เลยยังบ่ทันตอบเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อนะคะ FC ทุกคนนะ ที่สาวจิ๋วยังบ่ทันตอบคอมเมนต์ก็อย่าพาน้อยใจเด้อ เพราะว่าตอนนี้แม่นไฟดับเนาะ บ้านสาวจิ๋วไฟจะดับดูทุกคน บางเทื่อนะฝนบ่ตก ฟ้าบ่ฮ้อง อากาศครึ้มหรือแดดก็ซ่างทุกคน แต่ไฟดับ สาวจิ๋วก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แปลก แปลกคือกันเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังไฟคือดับ อ้าว ไทก้าถิ่มหมอนลงกะล่างแล้วพ่อเอ้ย ไทก้ามาพี่ กระโปะนะฮะ มาเลยกระโปะ มากระโปะ กระโปะสิกินตับ อย่าถิ่มลง โอ้ย เบิดเกลี้ยงตับ ถิ่มหมอนลงกะล่างหมดเลย มากินอันนี้ไว้ กินนมไว้ ใส่นมเด้ ขนมเด้ มาไว้ มากินนมไว้ อย่าถิ่มลง หามา โอ้ย ถิ่มหมอนลงกะล่าง โอเคพี่น้องเด้อ สิคั่วกบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คั่วกบแล้วสิเอากบ เดี๋ยวคั่วมาไว้ใส่หม้อ ให้มันหม้อน้ำเดือดคักๆ ก่อน แล้วสาวจิ๋วสิเอากบลงเด้อทุกคน แล้วสาวจิ๋วขอตัวไปคั่วกบก่อนเด้อ คือหยังนี่ ฝนตกรินเบิดมื้อทุกคน นี่ กบสาวจิ๋วคั่วแล้วเรียบร้อย ต้มบ่หลาย ต้มห้าโตพอ ต้มซ้ำกินเบิดนะ พ่อใหญ่ลาวสิว่าสิตีข้าว มื้อนี้พ่อใหญ่อูมา พ่อใหญ่บ่ค่อยได้เข้ากล้องเด้อทุกคน ฮะ
เกือบล้ม
เนาะใหม่ ไอ้อูมีแฟนใหม่ เออ พากันไปหาเล่นน้ำฝนหลาย พากันไปเล่นน้ำฝนมึงเนี่ย
บ่ได้เปียก
ไปหาหวีผมไปเร็ว หวีผมหวีหยังนะลูก มันใหม่ ไปหาเปลี่ยนเครื่องหวีผมนะ เฮ็ดปึกซึก
เขาบ่ได้เล่นน้ำฝนใด
ปึกซึกอยู่ บ่เล่นน้ำฝนนะ เปียกเบิดส่งเบิดเสื้อนะ
ถ้าบ่ได้เปียก
กูขึ้นไปเล่นอยู่น้อง ไปไขไว้ยังประตูนะ พี่มวย ขึ้นไปไขยังประตูน้องสิตกนะ
ไปแล้ว
ไปแม่ อย่าเที่ยวขึ้นเที่ยวลง พากันเที่ยวขึ้นเที่ยวลง พากันเล่นน้ำฝนน่ะ เล่นหยังกะซ่าง อย่าลงไปเล่น มันเปื้อน
เกือบพลาดเลยไอ้นี่
มันเปื้อน
ไปมาแล้ว
นี่ไข่เลยตู้เย็นน่ะ ไข่มื้อละแปดแปด เอาออกมากิน มีหยังน่ะ ไข่มื้อหนึ่ง 100 เทื่อ โอ้ย น้องมวยกินเบิดคู่อย่างพี่น้อง กินปลากินกบ น้องวันใหม่หั้นบ่กินได้ เลือกกิน
แม่กินจ้ำอากระปู
เฮ้ย อย่าว่านะ ฝนตกลินเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ไฟหากะมาเมื่อกี้นี้ ไฟหากะมา แต่ว่ามันมามันดับนี่ แต่เช้ามานี่สามสี่เทื่อแล้วไฟน่ะพี่น้องเอ้ย ลงคลิปก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ถ้าไฟดับนะ เพราะว่ามันจะบ่มีสัญญาณเด้ทุกคน มันจะบ่มีสัญญาณ เอามา เอามา เอามา
นี่ เอา ฮะ บิ๊ก บิ๊กของข่อย
ไฟบ่แฮง ค่อยปล่อยลงข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วสีข้าวนะ คือโฮงสีน้องดาวได้ โฮงสีน้องดาวครับ
เตะบอลกัน
ผู้ไปแล่นนี่เนื้อใหม่ผู้ห้ำ แล่นนี่เนื้อใหม่ผู้ลูก ไอ้ก้าเอ้ย
นี่
ไว้ในบอลลี่เพิ่นน่ะ จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ ไทก้า จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ หาไทก้าในแม่ซู ไทก้าบ่เห็น
เอาน้ำ
เอาน้องออกมา มันหายใจบ่ได้เด้อห่า ต้มกบแล้วก็สิเฮ็ดแจ่วให้พ่อใหญ่ สู่พ่อใหญ่กิน นี่ทุกคน ต้มกบแซ่บๆ มาแซ่บๆ นำกันทุกคน ตอนเที่ยงนี่นะ ต้มสู่พ่อใหญ่กินเด้อทุกคนนี่ ไผแน่กินต้มกบพี่น้องเนี่ย ต้มใหม่ๆ สดๆ เลยเด้อ กินพร้อมฮ้อนๆ โลดนี่พี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงมื้อนี้ มันสุกแล้ว แต่ว่าสาวจิ๋วค้างปะไว้ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวยังสีข้าวบ่แล้ว หอมผักขะแยงพี่น้อง หอมผักขะแยงสุดยอดเลย อร่อยมากทุกคน แซ่บแฮง สาวจิ๋วสิค้างไว้ซะก่อนเนาะ สุกแล้ว ต้มกบก็ได้ สิค้างไว้ซะก่อน เพราะว่าพ่อใหญ่ยังสีข้าวบ่แล้วนะทุกคนค่ะ แต่ว่าสาวจิ๋วน่ะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ พบพ้อกัน EP หน้าเด้อจ้า สบายดี
บายค่ะ